ลิซ่าคือศิลปินคนแรกของเอเชียที่ได้ขึ้นปก Vogue ครั้งเดียว สาม ประเทศรวด และคลิปนี้สนับสนุนโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดสมัยดีไซน์รับทำหลังคากันสาดโรงจอดรถโครงเหล็ก ประตูรั้วเหล็กหรือสแตนเลสผสมไม้ด้วยทีมงานคุณภาพ สนใจข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ที่โทรหรือ add ไลน์มาที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด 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 แปด สาม ห้า สอง หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ ก่อนที่เราจะไปสู่เนื้อหาอื่นๆนะครับขอพามาดูในส่วนของภาพและวิดีโอกันก่อน เวลาที่ลิซ่าถ่ายแบบต้องบอกว่าถ้าหลุดออกจากเกาหลีคือนางฟ้าดีๆ นี่เอง ทุกอย่างรสมากจริงๆ บอกเลยอย่างปก Vogue นะครับที่เป็นการร่วมมือกันของ สาม ประเทศนี้ต้องบอกว่าแซ่บจนขึ้นเทรนด์ไทย และขึ้นเทรนด์ในเวของจีนกันเลยทีเดียว แม่มโนบาลใส่เกาะเอิกทรงโบขนาดฝาชีแซ่บมากจริงๆ มันเป็นความเซ็กซี่แบบลอยๆ เมื่อเมื่อชวนมอง แถมเครื่องประดับประดาเต็มข้อไม้ข้อมือเต็มคงเต็มแขน แบบพอเห็นแล้วมองแล้ว อารมณ์มาชวนดูชวนซื้อจริงๆ ซื้อไหมคะ ซื้อไหมคะสร้อยแหวนนาฬิกาข้อมืออัโทรศัพท์มือถืออนูชอบชอบ <laughs> การเปลี่ยนท่า pose แต่ละทีนอกจากตะลึงกับการส่ง inner ของน้องแล้ว ยังต้องมาตะลึงกับ accessory สุด high-end จาก Bulgari ที่วงหนึ่งก็เริ่มต้นที่ หนึ่งแสน บาท จนเกือบถึงล้านบาทกันเลยทีเดียว แตกแตนมากแม่บอกเลยปกนี้ เห็นครั้งแรกนะครับอยากจะก้มกราบแทบตัก art director ของ Vogue ทั้ง สาม ประเทศจริงๆ องค์ประกอบภาพเอ่ยรวมไปถึงเสื้อผ้าหน้าผมและเครื่องประดับจาก Bulgari ก็ต้องบอกว่าสวยสุดจริงๆ และงานนี้นะครับการขึ้นปกของ Vogue นี่นะครับ Bulgari เป็นแม่งาน ก็เรียกว่าแทบจะยกคอลเลกชัน บี ศูนย์ หนึ่ง มาให้ครบเซตเลยทีเดียว และในส่วนของเครื่องประดับบางชิ้นนะครับหลายๆชิ้นเลยอาจจะยังไม่มีวางจำหน่าย ในส่วนตรงนี้ก็ให้ชื่นชมและจับจองด้วยสายตากันไปก่อน ขนาดนางแบบใส่และยังสวยสะพรึงจนต้องอึ้งแบบนี้ คนซื้อใส่ไปก็ต้องสวยสุดในแบบของคุณอย่างแน่นอน มีตังค์ทบทบอย่างเดียว และขออนุญาตย้อนกลับไปถึงปก Vogue Japan นิดนึงครับปก Vogue Japan เนี่ยถือว่าเป็นกระแสนานนับสัปดาห์จริงๆ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเธอสวยเท่มีสไตล์ มีกลิ่นอายในแบบฉบับของญี่ปุ่น ที่ถึงแม้ว่าจะเป็นช่างภาพอย่างคิมฮีจุนก็ตาม ทั้งนี้ก็ได้การดูแลอย่างใกล้ชิด และควบคุมการถ่ายรวมไปถึงคอนเซปต์จากคุณซาอุริมาสึดะซึ่งเป็น fashion director ของ Vogue Japan ก็เรียกว่าสร้างความฮือฮาวาโกฮัลโหล Japan ได้ดีจริงๆ และยอดขายของนิตยสารก็ถล่มทลายโซเอาและราคาแพงจาก resale จริงๆ ตอนนี้ซึ่ง Vogue Japan เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นปกนิตยสารที่ขึ้นยากที่สุด และเป็นตัวท็อปของ Vogue ในฝั่งเอเชียจริงๆ ส่วนหนึ่งที่ปก Vogue Japan ปกของลิซ่าได้รับความนิยมเนี่ยนะครับก็เพราะว่าส่วนหนึ่งก็มาจากในลุคฮิเมะ cut และก็ทรงเจ้าหญิง ซึ่งมันควรค่าแก่การจับจองเพื่อขึ้นหิ้งเรียกว่าใครเร็วใครได้ ใครช้าก็อดไป แต่ในหลายวันต่อมาแบล็คพิงก์ก็ได้ขึ้นปก Vogue Korea ในเดือนมิถุนายนยกวงอีกเช่นกัน และก็มีปกเดี่ยวแยกให้ทุกคน ทีนี้แหละคุณเอ้ ยคุณผู้ชมเอ่ยอีพออีแม่เอ่ยมาตรฐานอุตสาหกรรมช่างต่างๆกันจริงๆแรงสาปส่งจากนักถ่ายในตำนานกับการถ่ายภาพปก Vogue Korea ปกนี้เยอะเกินหลายคนที่เห็นปกรวมถึงกับมองบนเนี่ยมันงาน Illuminating ประเภทไหนกันมันมีความเอียงวะเยอะจนแฟนคลับบางคนเนี่ยจำใจที่จะต้องเทปกนี้ทิ้งไปเพื่อเป็นการบอกผ่านยอดขายว่าถ้างานออกมาแบบนี้พวกเราก็ไม่ได้พร้อมสนับสนุนกันเสียเท่าไหร่เราไม่ได้หลับหูหลับตาจ่ายเงินในราคาสูงเพื่องานคุณภาพแบบนี้เอาไปคิดนอนคิสเสียบักโอเคและล่าสุดครับกับนางแบบสาวลิซ่าลลิสามโนบาลกับการดีไซน์ถ่ายแบบให้กับ Vogue ที่ตอนนี้ต้องบอกว่าเธอเดบิวต์มาเป็นนักร้องเพื่อบังหน้าแต่จริงๆแล้วเธอเกิดมาเพื่อเป็นนางแบบจริงๆวาซาน <laughs> ลิซ่าเดินสายถ่ายแบบนิตยสาร Vogue แบบรายเดือนแบบ Around the World กินยาวมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนไล่มาตั้งแต่ญี่ปุ่นเกาหลีและกำลังจะเข้าสู่ไทย hong kong และ taiwan ตามลำดับนี้ถ้ายังไม่มีโซโล่หรือว่า comeback วงในเร็วๆนี้คาดว่าเธอนั้นจะไปแทบทุกประเทศที่มีสำนักพิมพ์นิตยสารกันเลยทีเดียวอู้อยากหัวเด <laughs> ลิซ่าคือศิลปินคนแรกของเอเชียที่ได้ขึ้นปก Vogue ครั้งเดียว สาม ประเทศครับ โดยเรื่องนี้ Vogue Thailand ได้ออกมาบอกไว้ในคอลัมน์ของ Vogue Thailand ว่าลิซ่านั้นได้ขึ้นปกในเดือนกรกฎาคมกรกฎาคมพร้อมกันทีเดียว สาม ประเทศรวดได้แก่ Vogue Taiwan Vogue Hong Kong และก็ Vogue Thailand ซึ่งนี่คือปรากฏการณ์ครั้งแรกบนปก Vogue และเธอได้ยืนสวยเด่นเป็นสง่าราศีสมมงจักรพรรดินีแห่งลิลี่แลนด์พร้อมกับคอนเซปต์ของ Vogue แบบพิเศษที่เกี่ยวกับตัวเธอตรงๆซึ่งปรากฏการณ์ของ Vogue ครั้งนี้นะครับถือเป็นการร่วมงานกันครั้งสำคัญครั้งหนึ่งของ Vogue ก็ว่าได้และจากที่ผมสังเกตนะครับปก Vogue ฉบับนี้มีความเหมือนกันในภาพถ่ายผมเลยเข้าใจว่า director ของแต่ละประเทศนั้นน่าจะประชุมกันก่อนอีกทั้งวัฒนธรรมด้านแฟชั่นไม่ได้โดดหนีกันมากฉะนั้นการ shooting ภาพจึงไปในทิศทางเดียวกันอย่าง Vogue Hong Kong ใช้ภาพนี้ Vogue ไทยใช้ภาพนี้ส่วน Vogue Taiwan น่าจะใช้อีกภาพหนึ่งแบบนี้เป็นต้นครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับบูการีเป็น backup ใหญ่ฉะนั้นเพื่อเป็นการสื่อสารกับคนดูผมจึงเข้าใจว่าน่าจะไปในทิศทางเดียวกันและอีกเรื่องหนึ่งครับเกี่ยวกับนักถ่ายภาพในตำนานผมเข้าใจว่า Vogue คงจะพอได้ยินกระแสของนักถ่ายภาพในตำนานมาบ้างซึ่งจากที่ตามส่องดูนะครับทาง Vogue เขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเขาได้เขียนออกมาเลยว่าเขาได้จัด fashion director ประกบการทำงานอย่างใกล้ชิดแบบ video conference ระยะไกลเพื่อตีโจทย์เกี่ยวกับตัวตนที่ทรงพลังและความน่าหลงใหลของลิซ่ารวมไปถึงเสน่ห์อันเย้ายวนซึ่งน้อยนักที่เราจะได้เห็นมุมนี้ในเซตของ Bulgari บี ศูนย์ หนึ่ง และคุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าปก Vogue Hong Kong นั้นมีศิลปินต่างชาติเพียงสองคนเท่านั้นที่ได้ขึ้นอวดโฉมในประเทศนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า Vogue Hong Kong และ Vogue ญี่ปุ่นมีความเป็นแฟชั่นจ๋าจริงๆฉะนั้นการที่ใครสักคนหนึ่งจะได้ขึ้นปกของ Vogue สองชาตินี้จะต้องมี sense แฟชั่นและมีความเป็นไอคอนแฟชั่นที่นำเทรนด์จริงๆและต้องดังมากๆหรือเป็นที่จับตามองว่ามาแน่ๆคนคนนี้เขาถึงจะให้ขึ้นปก Vogue ได้ฉะนั้นไม่ใช่ว่าใครจะขึ้นก็ขึ้นนะจ๊ะ คนแรกนะครับที่ได้ขึ้นปก Vogue Hong Kong คนนั้นนั่นก็คือลีฮันน่าและคนที่สองนั่นก็คือลิซ่าลลิสามโนบาลนั่นเองแน่นอนครับว่าทั้งลีฮันน่าและลิซ่านั้นทั้งคู่คือแฟชั่นไอคอนระดับโลกของจริงแวดวงแฟชั่นยอมรับถึงสไตล์และความโดดเด่นในด้านแฟชั่นเก่าไม่เก่าเธอก็ถูกเชิญให้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการแอนแดมในวัยเพียง ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นเองและนอกจากนี้แล้วนะครับลิซ่าก็จะได้ขึ้นปก Vogue ครั้งแรกในประเทศบ้านเกิดอย่างไทยอีกด้วยความพิเศษของ Vogue Hong Kong และ Vogue Thailand ฉบับนี้ก็คือบูการีเป็นสปอนเซอร์พามไม่ใช่ <laughs> ความพิเศษของ Vogue ฉบับนี้นะครับก็คือเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับลิซ่าตรงๆแท้จริงทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเธอไม่ว่าจะเป็นในด้านแฟชั่นไลฟ์สไตล์หรือวิถีชีวิตล้วนแล้วโดดเด่นจนต้องยกให้นิตยสารเล่มนี้หนึ่งฉบับให้กับเธอไปเลยเพราะว่าหัวข้อที่เขาใช้ก็คือ Vogue Hong Kong ใช้ว่า All About Lisa นั่นแปลว่าทุกอย่างที่เกี่ยวกับลิซ่าจะอยู่ในหนังสือนิตยสาร Vogue เล่มนี้ส่วน Vogue Thailand ใช้หัวข้อในเดือนนี้ว่า Everybody Love Lisa ทุกคนรักลิซ่าและจากจุดสังเกตที่ผมเห็นนะครับความแตกต่างของ Vogue แต่ละประเทศน่าจะอยู่ที่บทสัมภาษณ์มากกว่าอันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีความดีงามชายสี่บะหมี่เกี๊ยวของ Vogue Hong Kong และก็ Vogue Thailand ก็คืออวยหนักอวยแรงฟาดด้วย fact แบบห้ามเถียงห้ามหือได้แต่อืออืออือแล้วก็อืออันนี้ชอบ <laughs> ตัวอย่างเช่นนะครับ Vogue Hong Kong บอกว่าลิซ่านั้นคือบาร์บี้เดินได้ในวัย ยี่สิบสี่ ปี เธอนั้นได้สวมเครื่องประดับคอลเลกชัน บี ศูนย์ หนึ่ง จากบูการีเพื่อถ่ายปกเดือนกรกฎาคมให้กับเราโดยเฉพาะลิซ่านั้นเธอได้นำเสนอความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดครบสูตรมะกรูดตำลึงอันนี้ผมเติม <laughs> เขาบอกว่าเธอนั้นได้นำเสนอความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดครบสูตรในด้านเซ็กซี่เย้ายวนซึ่งน้อยนักที่จะได้เห็นในมุมนี้ของเธอโดยทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเกี่ยวกับแฟชั่นแล้วก็ลิซ่าเป็นหลักลิซ่าได้ปรากฏตัวครั้งแรกบน Vogue Hong Kong ใน Vogue Edition ในช่วงคริสต์มาสเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า และในเวลาไม่ถึง สอง ปี เธอได้กลายมาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์หรูอย่างบูการีแน่นอนว่าเธอมีอิทธิพลอย่างมากในการกำหนดรูปแบบของกระแสเทรนด์และเธอคือแฟชั่นไอคอนของเจเนเรชั่น Z นี้อย่างสมบูรณ์นอกจากบทบาทนักเต้นหลักแรปเปอร์หรือแม้แต่นักร้องในวงยอดนิยมของเกาหลีแล้วเธอยังได้รับการยอมรับจากชาวเน็ตว่าเธอคือนักเต้นอันดับหนึ่งในเกาหลีที่หน้าเหมือนตุ๊กตาและมีหุ่นที่เลิศสแบนแตนและมีพลังที่ล้นเอ่ออยากให้ทุกคนนั้นมองเห็นความเป็นไปได้ในการไล่ล่าตามความฝันและความสำเร็จที่มันสามารถแลกมาได้ด้วยหยาดเหงื่อลิซ่าเด็กสาวที่โตจากบุรีรัมย์ประเทศไทยได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วหลังจากเดบิวต์วงแบล็คพิงค์ซึ่งตอนที่อายุ สิบสี่ ปีโดดเด่นท่ามกลางคนไทยกว่า สี่พัน คนและเธอได้รับตั๋วทองคำที่มีอยู่เพียงใบเดียวและได้เซ็นสัญญากับ วาย จี หลังฝึกอยู่โดนเติบกว่า ห้า ปีและเธอก็ได้เซ็นสัญญาในฐานะหนึ่งในสมาชิกวงแบล็คพิงค์ลิซ่าได้รับหน้าที่เป็นแรปเปอร์และนักเต้นหลักเธอเป็นคนมีชีวิตชีวาและน่ารักแต่เมื่อไรก็ตามที่เธอนั้นยืนอยู่หน้ากล้องเธอจะเปล่งประกายออร่าที่น่าทึ่งอย่างเป็นธรรมชาติออกมา Global Brand Ambassador กับโจทย์ที่เซ็กซี่เย้ายวนกับ Bulgari บี ศูนย์ หนึ่ง แบบ สามร้อยหกสิบ องศาดีมากแบบไม่มีที่ติเลยทีเดียวเจอกันได้ทุกแผง สามสิบ มิถุนายนนี้ที่ร้านหนังสือทั่ว Hong Kong จบความขิงของ Vogue Hong Kong ไปอันนี้มีบางส่วนที่ผมเติมเข้าไปเพื่อให้มันแซ่บมันนัวเด้อ <laughs> แล้วต่อมาเรามาดูความขิงของ Vogue ไทยกันต่อดีกว่าครับ เขาได้บอกว่าลิซ่าและลิซ่ามโนบาลศิลปินชาวไทยขวัญใจของแฟนๆทั่วโลก วันนี้เธอมาขึ้นปก Vogue ถึง สาม edition ด้วยกัน พร้อมกันนี้ก็มีบทสัมภาษณ์สุด Exclusive ที่แฟนๆชาวไทยไม่ควรพลาด ซึ่งเป็นหนึ่งในโปรเจกต์จากความร่วมมือของ Vogue ประเทศไทย hong kong และ taiwan นอกจากนี้แล้วนะครับ Bulgari บี ศูนย์ หนึ่ง ลิซ่ายังเป็นตัวแทนของศิลปินชาวเอเชียร่วมแคมเปญกับแบรนด์จิวเวลรี่ระดับโลก ท่ามกลางเซเลบริตี้ฮอลลีวูดลิซ่าเป็นศิลปินที่มีแฟนคลับมากที่สุดคนหนึ่งในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา และเธอได้รับคำนิยามมากมายอย่างเช่นไอคอนสไตล์ลิซ่าบอกว่าเธอชอบอะไรที่มันเรียบเรียบง่ายๆ แต่ว่ามีจุดเด่นเล็กๆ ในความเรียบง่ายนั้นเสมอ ซึ่งโชคดีมากที่หลายๆ คนนั้นชอบสไตล์นี้เหมือนกับเธอ และเธอบอกว่าการที่เธอนั้นไปอยู่เกาหลีนั้นมีข้อดีหลายอย่าง ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมที่สามารถเลือกใส่ได้ตามฤดูกาลหรือแม้แต่อากาศที่หลากหลาย ก็ถือเป็นสีสันในชีวิตไม่น้อยเลยทีเดียว นอกจากนี้แล้วการกินอาหารที่อร่อยอร่อย ที่เธอชอบมันก็ช่วยให้เธอนั้นมีพลังและทำให้เธอนั้นรู้สึกอารมณ์ดี ยิ่งเวลาที่เธอได้กินกับคนที่รักมันจะฟินมากแม่ <laughs> จริงๆ ในส่วนอื่นเนี่ยมีมากกว่านี้นะครับ ซึ่งผมอยากให้เข้าไปอ่านใน Vogue Thailand เกี่ยวกับบทสัมภาษณ์บางส่วนของเขาที่นำมาลงมากกว่า ยังไงถ้าใครมีเวลาว่างก็เข้าไปอ่านได้ที่ vogue dot co dot th แล้วคุณจะเห็นลิซ่าหลาอยู่ในนั้นเลยครับคุณผู้ชม และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตในคลิปคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม แล้วผมจะเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ